จะเป็นอย่างไรเมื่อผมสร้างบ้านด้วยหิน หากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามคลิปนี้ผมจะสร้างบ้านด้วยไม้ตอนที่ 3 ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปรับชมกันเลย ผมเชื่อว่ามาขนาดนี้เพื่อนๆคงจะกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ผลงานกันด้วยนะ ตอนนี้ใกล้จะ 1,000 Subscribe แล้วนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยนะฮะ และอยากให้ผมสร้างบ้านด้วยอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย